เจริญธรรมค่ะ
ค่ะเจริญธรรมค่ะครูคะค่ะก็วันนี้นะคะก็ในเป็นงานของการเตรียมเจในปีนี้นะคะไม่ทราบว่าอย่างที่มาที่ไปของสวนน้ำใจเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือที่มาที่ไปก็คือที่สมัยมรุเชษฐ์นะคะจะต้องมีการเปลี่ยนที่นะคะแล้วก็ตรงนี้จะสะดวกอะค่ะก็เลยท่านอาจารย์กับหมู่มิตร
ค่ะ ค่ะ
ญาติธรรมก็มาอยู่กันตรงนี้ค่ะ
ค่ะก็คืออันนี้เป็นที่ส่วน
ค่ะ
ที่ส่วนบุคคลของอาจารย์เองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วที่
ท่านก็มาเนรมิตค่ะ
ค่ะ
เนรมิตเป็นการแบบปลูกพืชผัก แล้วก็ มันเป็นนิมิตนะคะ
ค่ะ
นิมิตให้เราเห็นเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ทางด้านของจิตวิญญาณกับสุขภาพร่างกายแล้วก็การหลอมรวมกับสังคมค่ะ
อือฮึ
มันเป็นพลังค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคิดเห็นอย่างไรคะที่เรามีการจัดงานเจมีปีนี้ครั้งแรกที่นี่อะค่ะ
ก็เบิกบานแช่มชื่นแล้วก็แบบว่าญาติสนิทมิตรสหายเริ่มจากตรงซอยนะคะมารวมกันก็มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นแค่งานเจค่ะ
ค่ะ
เราส่งมอบ ความดีงาม ส่งมอบความเมตตา เป็นการกระตุกสติให้ทุกคนนะคะได้มีการลดละเลิกเนื้อสัตว์ตามกำลังของตนนะคะแล้วก็ได้เข้ามาชมเพราะว่าหลายคนเดินเข้ามาเขาบอกว่าชุมชนแบบนี้ในกรุงเทพมีด้วยเหรอ
อือฮึ
แล้วเขาก็ลูกศิษย์นะคะมาซื้อต้นไม้อะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ใครจะทราบคะว่าผู้นำเนี่ยค่ะคือท่านอาจารย์หมอเขียวอะค่ะท่านเป็นผู้นำด้วยการกระทำเป็นทำให้ดูเป็นครูให้เห็น
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องสอนนะคะแค่เราเห็นการกระทำเราก็รู้สึกแล้วว่าเป็นพลังของโพธิร่มโพร่มไทรให้กับสรรพชีวิตทั้งมวลค่ะ
อืม ค่ะแล้วถ้าเกิดคนที่สนใจที่จะมาร่วมลงบุญในที่นี่นะคะไม่ทราบว่าครูสมศรีจะมีวิธีแนะนำให้เขามายังไงบ้าง
ค่ะ ก็คือตรงนี้อยู่ระหว่างสี่ย่านกับราชวัตรค่ะถ้าจากราชวัตรเนี่ยตรงมาข้ามสะพานมาจะเจอสี่แยก พอมีสี่แยกใช่ไหมคะ เราก็ผ่านมาแล้วก็อยู่ตรงเลนขวาทางขวามือค่ะสังเกตง่ายๆนะคะจะเจอธนาคารทหารไทยแล้วเราก็เตรียมเลยค่ะเลี้ยวเลยค่ะเขาเขียนคำว่าร่วมจิตสอง เข้ามาเลยอยู่ตรงใกล้ๆร้านอาหารแกงป่าค่ะ
อืม ค่ะ
ในนี้ก็จะมีซอยที่ถือเป็นบุญของพวกเรานะคะที่ท่านอาจารย์หมอเขียวกับ กลุ่มจิตอาสาค่ะได้เข้ามาบำเพ็ญแล้วก็ถือเป็นบุญของถ้าคติโบราณเขาว่าที่ดินทุกที่จะมีเจ้าที่เจ้าทางนะคะก็ท่านคงดีใจนะคะถ้าท่านพูดได้ท่านคงบอก
ก็เรียกว่าได้บำเพ็ญประโยชน์นะที่แห่งนี้
บำเพ็ญประโยชน์หมดเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็ ช่วยได้แค่นิดเดียวนะคะแต่กับสิ่งที่อาจารย์หมอกับท่านจิตอาสาทำมันเทียบกันไม่ได้เลยอะค่ะค่ะ
แล้วอยากจะให้ครูช่วยเชิญชวนคนที่เขายังไม่เคยมากินเจแล้วจะมาทานเจครั้งแรก
ค่ะ ก็สำหรับคนที่ยังทานเนื้อสัตว์ที่ยังละไม่ได้เด็ดขาดนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะเอาตามระดับ ลดเขี่ยออกแล้วก็ละบางชนิดละตั้งแต่สัตว์ที่มีเลือดมีอะไรลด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 ลงไปนะคะจนกระทั่งอะค่ะสุดท้ายแล้วเราก็จะเห็นว่า มันจะมีตัวหนึ่งที่เกิดขึ้นในหัวใจคือเราไม่อยากให้เขาเจ็บ แล้วเราก็มองเขาเหมือนกับเป็นชีวิตหนึ่งเหมือนชีวิตของเรานะคะแต่ถ้ายังลดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเราค่อยๆนะคะแล้วก็เริ่มทำอาหารอาจจะมีการปรุงรสชาติเล็กๆน้อยๆแล้วก็ลดลงมาลดเค็มลดเปรี้ยวแล้วก็มาทานอาหารรสดั้งเดิมของเขาเพราะว่าอาหารนะคะคุณเอมคะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ต่างๆถูกเลี้ยงด้วยสารเคมีเยอะค่ะ เราก็เป็นการดูแลสุขภาพนะคะหลังจากนั้นพอได้จุดหนึ่งก็เข้ามาเรียนรู้ค่ะถ้าอาจารย์หมอเขียวกับจิตอาสานะคะในการดูแลสุขภาพทั้งกายและใจและท้ายที่สุดเริ่มต้นดีกับการเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมและแผ่นดินค่ะ